สิบสอง วิธีฝึกเป็นคนคิดบวก หนึ่ง ยิ้มไว้เสมอ การยิ้มให้ตัวเองที่หน้ากระจกทำให้อารมณ์ดีขึ้น และทำให้ความเครียดลดลง รวมทั้งการมองหาอารมณ์ขันในทุกๆสถานการณ์ จะช่วยเปลี่ยนทุกเรื่องเป็นแง่บวก ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย สอง ทบทวนสิ่งดีๆในชีวิต เปิดอ่านบันทึกวันที่เปี่ยมสุข หรือดูภาพภาพถ่ายคลิปวิดีโอเวลาที่ประทับใจ ช่วงเวลาของความสำเร็จและภาคภูมิใจจะช่วยเพิ่มความคิดบวกและเป็นการเพิ่มกำลังใจให้ตัวเอง สาม ให้รางวัลตัวเองบ้าง ลองให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆ เช่น คำชมอาหารมื้ออร่อย เสื้อผ้าชุดใหม่ เวลาที่ทำอะไรสำเร็จ หรือในโอกาสพิเศษ เพราะความคิดบวกจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเรายังไม่เกิดความรู้สึกที่ดีกับตัวเองก่อน สี่ เลิกเป็นคนขี้บ่น การบ่นเป็นการย้ำถึงความคิดด้านลบที่แสดงออกมาเป็นคำพูด หลายคนบ่นเพื่อต้องการให้สิ่งรอบข้างตัวเป็นไปตามที่หวัง อย่าลืมว่ามีอีกหลายวิธีที่จะทำให้คนรอบข้างหรือสิ่งรอบกายเป็นไปตามที่คาดหวัง เช่น ชมเชยก่อนแล้วค่อยให้คำแนะนำ ห้า ชื่นชมสิ่งรอบตัว การพูดชื่นชม ขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว ช่วยทำให้จิตใจของเราคิดบวกได้มากขึ้น ดังนั้นควรหาโอกาสชื่นชมผู้อื่น เพราะการชื่นชมไม่ใช่แค่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ยังทำให้เห็นถึงความสำคัญของตัวเราด้วย หก อยู่ใกล้คนที่คิดบวก การได้พูดคุยกับคนที่มีความคิดบวกจะช่วยให้เราชื่นชม ซึมซับกับวิธีการคิดด้านบวกไปด้วย หากได้พบกับคนที่มีความคิดดีๆ อย่าลืมที่จะผูกมิตรกับคนเหล่านั้น เจ็ด อ่านธรรมะ คำคม ข้อคิด ข้อคิดดีๆ สามารถจุดประกายความคิดด้านบวกให้เราได้ การเขียนบันทึกคำคมที่อ่านแล้วประทับใจ แปะไว้ในที่ที่ผ่านตา จะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเวลาที่เรามีความคิดที่ไม่ดีได้ แปด คิดถึงคนที่ลำบากมากกว่าเรา มีชีวิตของคนอื่นอีกหลายคนที่ทุกข์ยากมากกว่าเรา แต่พวกเขาก็ยังฟันฝ่าและสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ จนประสบความสำเร็จได้ การอ่านตัวอย่างชีวิตของบุคคลเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเพิ่มความคิดด้านบวกได้ เก้า ช่วยเหลือผู้อื่นให้เป็นสุข การช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ ไปจนถึงการช่วยชีวิต นอกจากได้ทำบุญแล้ว ยังช่วยสร้างความรู้สึกและความคิดด้านบวกต่อตัวเรา การให้อภัยก็รวมอยู่ในการช่วยเหลือผู้อื่นด้วย สิบ หยุดคิดลบ ฝึกรู้เท่าทันความคิดของเรา เมื่อคิดลบ ควรเตือนตัวเองให้เร็วที่สุด จากนั้นหันเหความสนใจไปสู่สิ่งอื่น อย่างการหากิจกรรมอื่นๆทำ เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ สิบเอ็ด ฝึกสมาธิ ความคิดด้านลบมักเกิดจากการจมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่ยังไปไม่ถึง ลองฝึกทำสมาธิเพื่อช่วยดึงจิตใจให้กลับมาอยู่กับความเป็นปัจจุบัน ลดความคิดด้านลบ และช่วยให้เลิกคิดฟุ้งซ่านอีกด้วย สิบสอง เปลี่ยนความเปลี่ยนกรอบความคิดใหม่ หากเจอปัญหา คนคิดลบกับคนคิดบวกจะมองต่างกัน คนคิดลบมักจะมองว่าเป็นทุกข์ แต่คนคิดบวกกลับมองว่าเป็นความท้าทาย ลองคิดว่าเมื่อไรที่เจอความทุกข์ ให้มองว่ามันคือบททดสอบ เป็นความท้าทายใหม่ๆ ขอบคุณเว็บไซต์ไทยเฮลท์